ตัดสินใจทำธุรกิจนี้แบบจริงจังก็ยอมรับว่ากดดันมาก เพราะว่าเราก็ลงทุนไปเยอะมากเฉียดล้านเลย ช่วง Lazada Birthday Sale ค่ะ เป็นช่วงที่ร้าน Good Nut ทำยอดขายถล่มทลายไปได้ สามแสน บาทใน หนึ่ง วันเลย แป้งปูนค่ะ เจ้าของร้าน Goodnutsbkk นะคะ จุดเริ่มต้นของร้านมาจากที่ตอนนั้นแป้งปูนกับหุ้นส่วนอะได้รับผลกระทบจากช่วงโรคระบาด เลยทำให้ต้องหยุดจากงานประจำที่ทำอยู่ทั้งคู่ ก็เลยมองหาสินค้าที่ยังไม่มีขายในตลาดออนไลน์ช่วงนั้นค่ะ เลยมาจบที่ถั่วอบที่เราอยากจะทำให้อบสดใหม่แล้วก็จัดส่งวันต่อวัน ตอนตัดสินใจทำธุรกิจนี้แบบจริงจังก็ยอมรับว่ากดดันมาก เพราะว่าเราก็ลงทุนไปเยอะมากเฉียดล้านเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสถานที่ผลิตแล้วก็วัตถุดิบที่เราต้องสต็อกไว้อะค่ะ ตอนเริ่มขายออนไลน์ใหม่ๆค่ะ ก็ลงขายในโซเชียลมีเดียส่วนตัวก่อนเลย พอรู้สึกว่าการทำแบรนด์ให้คนใกล้ตัวรู้จักเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุด แต่พอเวลาผ่านไปเราก็รู้ว่าถ้าเกิดอยากทำธุรกิจให้มันยั่งยืนเนี่ยเราจะต้องขยายฐานลูกค้ารวมถึงโซเชียลมีเดียส่วนตัวมันก็ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อการซื้อขายทำให้บางทีมันก็ไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้น เลยตัดสินใจเอาสินค้ามาลงขายในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซต่างๆ ดูค่ะ ในช่วงแรกที่ขายออนไลน์ใหม่ๆ ก็รู้สึกว่ายากนะคะ เพราะแป้งปูนเองก็เป็นมือใหม่กับการขายออนไลน์ interface ของแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็ไม่เหมือนกัน ฟีเจอร์บางทีก็มีไม่ครบถ้วน เลยรู้สึกว่า Lazada เนี่ยตอบโจทย์มากที่สุด ทั้งในแง่ของฝั่งผู้ขายแล้วก็ผู้ซื้อ Lazada แจกคูปองส่วนลดเยอะมาก ทำให้ลูกค้าตัดสินใจง่าย การที่เรามีหน้าร้านบน Lazada สร้างความน่าเชื่อถือด้วย แล้วก็ทำให้เราเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นด้วยค่ะ ประทับใจ Lazada ตั้งแต่วันแรกเขามีคู่มือสอนที่ช่วยให้เราทำตามได้ง่าย มีพนักงานที่คอยช่วยเหลือเรื่องการอัปโหลดสินค้าทำให้ร้าน Good Nuts เนี่ยมีออเดอร์เข้าตั้งแต่วันแรกที่ลงขายเลยค่ะ ช่วงแรกเราจะมีคำถามแล้วก็ข้อสงสัยเยอะค่ะ แต่ว่าทีมงาน Lazada ก็คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยแก้ไขปัญหาให้ตลอด เพื่อให้ร้านเราเนี่ยขายดีขึ้นในทุกๆวันค่ะ จนวันนี้ก็ขายกับ Lazada มาได้ สี่ ปีแล้วค่ะ Lazada ยังมีฟีเจอร์และโปรแกรมที่คอยช่วยสนับสนุนยอดขายอยู่ตลอด คูปองส่งฟรีที่มีแจกให้ลูกค้าเยอะมากๆ การที่ร้านค้าเข้าแคมเปญทุกเดือนนะคะ ก็ช่วยกระตุ้นยอดขายให้โตขึ้นมากๆเลยค่ะ จากปกติแบรนด์ขายได้วันละ สามหมื่น บาทค่ะ แต่ในช่วงแคมเปญเนี่ยยอดขายจะโตขึ้นจากวันปกติ สามสิบ เท่า อัตราคำสั่งซื้อจะเพิ่มขึ้นเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ช่วง Lazada Birthday Sale ค่ะ เป็นช่วงที่ร้าน Good Nut ทำยอดขายถล่มทลายไปได้ สามแสน บาทใน หนึ่ง วันเลย เป็นสถิติ new high ของเราเลยในตอนนั้น แบรนด์ Good Nuts เราขายจุดเด่นเรื่องความสดใหม่อบวันต่อวัน เพราะฉะนั้นขนส่งเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่เราให้ความสำคัญมากๆเลยค่ะ แต่ว่าขนส่งของ Lazada เนี่ยตรงเวลามากเข้ารับทุกวันส่งไว ลูกค้าชมเยอะมากๆเลยค่ะว่าได้ทานของอร่อยทันใจไม่ตกค้าง อยากฝากบอกถึงเจ้าของธุรกิจนะคะ ว่าพยายามหาจุดเด่นแล้วก็ข้อแตกต่างของสินค้าที่เราขายให้เจอ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องสงครามราคาเลย สินค้าที่เราขายเนี่ยมีข้อแตกต่าง ยังไงลูกค้าก็อยากจะกลับมาซื้อสินค้ากับเราค่ะ และสิ่งสำคัญคือต้องหาแพลตฟอร์มที่มีฐานลูกค้าของเราให้เจอ Goodnutsbkk เนี่ยก็มี Lazada เป็นกำลังสำคัญมาก ๆ เลยที่ช่วยให้เราเข้าถึงลูกค้าที่มีกำลังซื้อได้เยอะมาก ๆ ค่ะ อยากให้เข้ามาสมัครกับ Lazada เยอะ ๆ นะคะ สมัครง่ายมาก ๆ แค่ หนึ่ง นาทีก็มีหน้าร้านแล้วค่ะ ผู้ขายใหม่ตอนนี้โชคดีมาก ๆ เลยค่ะ เพราะมีทั้งโปรฟรีค่าธรรมเนียมการขายฟรีค่าจัดส่ง แล้วก็อื่น ๆ อีกมากมายเลยนะคะ ยังมีทีมงานน่ารักน่ารักที่จะคอยช่วย guideline เราให้ขายดีบน Lazada ด้วยค่ะ